สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 19 กันยายน 2565 ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลวันนี้ เฮียก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันอีกเช่นเคยนะครับเพียงพี่ๆน้องๆคนไหนทายผลฟุตบอลถูกรับเครดิตฟรี100 บาทไปเลยแจกไม่อั้นทายผลคู่ เตเนริเฟ่กับมาลาก้าว่าทีมไหนชนะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ปิดทายผลกิจกรรมก่อนบอลเตะ30 นาทีเพียงทายผลใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย สำหรับทีเด็ดเมื่อคืนก็บวกกันไปนะครับ อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 0-3 ก็บวกกันไป2วันติดเลยนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ เราไปกันที่ศึกฟุตบอล ลาลิก้าสเปน 2 คู่ระหว่างเตเนริเฟ่ พบกับ มาลาก้าเตะเวลา 02:00 ของคืนนี้ เจ้าบ้านเตเนริเฟ่ผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ฟอร์มยังดูกระท่อน กระแท่นอยู่เพราะเกมในลีกลงเล่นมาแล้ว5นัดเป็นการชนะ1เสมอ1แพ้3เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือน มาลาก้าผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องเพราะเกมในลีกลงเล่นมาแล้ว5นัดเป็นการชนะ1และแพ้4เกมด้วยกันและเกมนี้มาลาก้าเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันดู ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นและยังดูป้อแป้ไม่ได้ต่างอะไรกันนัก ภาพรวมถือว่ายังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยาก ยากมากด้วยกันทั้งสองทีมคู่นี้มองว่าเป็นบอลสามหน้าโอกาส ออกหน้าชนะเสมอแพ้นั้นถือว่าดูใกล้เคียงกันเกมนี้เห็น ผลว่าเลือกเชียร์ ทีม เตเนริเฟ่ ก่อนจบกันวันนี้เฮียมีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บ UFALIVE24HR มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 10,000 บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสิ้นสุดของเดือน และยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายให้เลือก วันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ